ขอบพระคุณมากครับโยนสวย
โยนสวยโยนสวย
หวาน หวานเลยออกหวานไปเลย ครับผมเป็นต่อไปฮะทุกคนน่าจะคุ้นชินกันช่วยกันร้องด้วยนะครับรักเก่าข้างกองฟางครับ
มาแล้วนะจ๊ะรักเก่านะคะ ตอนนี้ได้ 8,600 นะคะ 8,600 นะคะ ให้พี่ใหญ่ 500 ขอบคุณแม่นิดนะคะ 8,600 นะคะ ขอบคุณแม่กัลยานะคะ โอนให้แล้วนะคะ
ขอบคุณครับ
ยางมันรัดไงยางมันรัด แม่แจ้งได้เลยนะคะ เพลงรักเก่าข้างกองฟางนะคะ
รักเก่าเมื่อครั้งก่อนเคยออดอ้อนที่ข้างกองฟาง สองเราเคียงข้างที่ใต้ใบลานเคารพกิ่งไผ่
ป้าป้อมไม่มาค่ะ
เคยฝากดวงใจ เคยหอมแก้มซ้ายและหอมแก้มขวา แล้วจากไปเป็นปี คงลืมพี่เสียแล้วสินะ ลืมคนบ้านป่าเคยนำพา เอาแรง คงลง
แม่แม่ค่ะ มีใครมอบไหมคะ ตอนนี้หนูได้แค่ 8,600 นะคะ
เคยอุ้มเคยโอบ ยัง
แจ้งได้เลยนะคะ ใครโอนแล้วนะคะ แจ้งได้เลยนะคะ
เพียงดูดดื่ม สวัสดแน่ชัด เคยหอบข้าวต้มมัด ไปใส่บาตรเทโว ที่วัดหลวงพ่อโต ฟังเทศน์นะโม วันออกพรรษา รักเก่าใหญ่ ไม่กลับ ใหญ่ไปลา ไม่กลับมา คอยลมคอยท่า
ตาย ใครดูไลฟ์อ่ะ
ไม่เห็นหน้า มาสักท
มีพาปิดให้ 10,000นะจ๊ะ
ี
ขอบคุณนะคะ
คงพบใหม่แล้วสิ
10,000แล้วนะคะแม่
จะลืมรักที่ ข้างก
แม่โสภา 300นะคะ ขนม ค่ะ แม่โสภาเป็น 10,300นะคะ
รักเก่ายังไม่
แม่ละมุน200นะคะ
ไปนะ
12,000
ไม่กลับ
เท่าไหร่นะ ปิดที่ 12,000ตอนนี้ได้ 10,000 ตอนนี้ได้ 10,500นะคะ
มาสักที คงพบใหม่แล้วสิ จึงลืมรักพี่
หนูได้ 10,500นะคะ แต่หนูปิดที่ 12,000นะคะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หนูได้ค่าขนมด้วย ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะวันนี้ค่าข้าวต้มมันนะคะ 12,000 บาทนะคะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ ดังๆครับผม ขอบคุณครับ ระหว่างที่น้องรับค่าข้าวต้มมัด